สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ วันนี้นะคะ ต้นนี้ก็ได้เวลาการ ตัดทดแล้วนะครับ ตัดทดเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกันว่า เราจะเอาอันไหนนะครับ แต่ผมเลือกแล้วว่าผมจะเอาอันนี้ เอากิ่งนี้เอาไว้นะครับ เป็นกิ่งตกนะครับ แล้วก็จะเอายอดนี้นะครับ ยอดนี้ไว้นะคะ ยอดนี้นะ ส่วนอื่นๆผมก็จะตัดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะออกตาซ้ายขวาอย่างนี้นะ เขาไม่ออกข้างบนเลย เขาไม่ออกตรงข้างบนอย่างนี้นะฮะ ตรงเนี้ยเขาจะออกแต่นี่กับนี่นะครับ เนี่ย เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหม มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจะมีกิ่งข้างบนที่ผมจะต้องใช้อันนี้ แต่ว่ามันจะเยื้องๆไปด้านขวานะครับ มันก็เลยจะดู ไม่สวย แต่ว่า มันก็พอจะใช้ได้ที่จะทำเป็นกิ่งตก แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นกิ่งยอดนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมา ค่อยๆตัดอันไหนที่ไม่เอาออกก่อนนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะว่า ผมจะเอาตรงไหนไว้ ตรงไหน อยู่ อันไหนออกไปนะครับ กิ่งนี้ผมจะเอาออกไปนะครับ ตรงนี้อาจจะแบบว่าตรงค่อยเอี้ยวมาตรงนี้ เอี้ยวออกไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาตรงนี้หน่อยมันจะเอียงมากเลยคุณผู้ชม อย่างเขาไม่อยู่ตรงกลางให้เรานะคะนี่เขาไม่อยู่ตรงนี้ให้เรา เขาไม่อยู่ตรงกลางให้เรา ตรงนี้นะ แต่เขามาอยู่ด้านนี้ ดังนั้น เดี๋ยวเราจะตัดอันกิ่งที่ไม่เอา ออกไปก่อน เพื่อจะได้เห็นนะครับ ผมจะเอากิ่งบางกิ่งที่ไม่เอาออกไปก่อนนะครับ ผมจะเอากิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับ กับกิ่งนี้นะครับ โอเค ผมจะตัดออกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ก็จะเห็นเป็นสองกิ่งแบบนี้นะครับ กิ่งข้างล่างนี่จะเป็นกิ่งที่เราใช้ตกกระถาง หน้านี้นะครับ หน้านี้จะสวยนะ หน้านี้จะสวย หน้าไหนนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าหน้าไหนที่ผมเล็งเอาไว้หน้านี้จะสวยนะครับ นี่ แต่เท่าที่ดูแล้วรากเขาก็จะไม่ค่อยครบองค์ประกอบนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้รากรอบเท่าไหร่ แต่รากสวย มันก็พอดูได้นะครับเนี่ยแต่ผมเล็งเอาไว้มุมนี้รากสวยนะคะ ผมก็จะให้ตรงนี้เป็นหน้าไม้นะครับ แล้วกิ่งหนึ่งที่จะต้องตกลงมานะครับ ได้อันนี้เพื่อที่จะทำเป็น ข้างบนนี้เป็นยอดนะคะ เพื่อทำเป็นพุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำภาพให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นภาพสามเหลี่ยมตรงนี้ชึบชึบแล้วกิ่งข้างล่างก็จะเป็นกิ่งที่รับกับกิ่งข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขออนุญาตแต่งแผลตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับ แต่งแผลแล้วนะครับ แต่งแผลคร่าวๆนะ ผมได้ทำการ แต่งแผลไว้คร่าวๆนะครับ เพื่อจะได้มองดูว่ากิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมจะเอาไว้เนี่ย มันติด ตรงนี้ไหมนะครับ ทีนี้ ดูแล้วว่ามันไม่ติดนะครับมัน ถ้าทำเป็นกิ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าทำเป็นกิ่งหนึ่งตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ เมื่อกี้ผมทำการ ตัดออกเพื่อที่จะให้เห็นนะครับ ว่า ถ้าเราจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง แล้วกิ่งนี้เป็นกิ่ง เมนจะได้ไหมปรากฏว่าก็โอเคนะครับสำหรับการทำจิ๋วนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะเอาตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ มาเปลี่ยนใจเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวลองตัดดูก่อนสิว่าเขา จะได้ไหมมันจะไปเกะกะอะไรไหมปรากฏว่าโอเคเลยนะครับตำแหน่งเขาก็โอเคเลย นะครับ ตำแหน่งเขาได้พอดีเลย นี่ โอเคนะคะเดี๋ยวผมจะทำการ แต่งแผลแล้วเดี๋ยวจะมาเข้าลวดอีกทีนะครับ การแต่งแผลของผมก็ใช้ใบมีดโกนเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมก็ ยังไม่มียังเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีที่จะ ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ เราก็จะใช้ใบมีดโกนคมๆนะครับ ปาดค่อยๆปาด ทำไปทีละนิดนะครับ ยังไม่ได้ไปซื้อหาไว้เลยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไอ้ที่ระวังก็คือระวังไปถูกยอดเขานะฮะ เดี๋ยวเขา ยอดจะหักนะครับ แล้วก็ จะทำให้เราเสียตาที่เราจะเล่นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมว่างนะครับ ผมเลยมานั่งทำนะครับ ก่อนหน้านั้นที่หายไปก็เพราะว่าผม ไม่ว่างนะครับ แล้วก็มีพี่ๆทีมงานก่อสร้างเขามาทำนะครับ ผมก็มันเสียงดังเนาะ ผมก็เลยหยุดไปพักหนึ่งนะครับ เราด้วยความ อินดี้ผมด้วยแบบ คือผมหยุดนานไม่ได้ <laughs> ต้องมานั่งทำใหม่ หยุดนานแล้วคิดถึงคุณผู้ชมนะ <laughs> ต่อไปนี้คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียง ปกปักปกปักในการก่อสร้างนะครับ จะได้ยินอย่างนี้ไปประมาณสักเกือบปีนะฮะ จนกว่าพี่เขาจะทำเสร็จนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เสียงเพลงกลบนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ถ้าใจร้อนเดี๋ยวไปถูกกิ่งนะครับ กิ่งขาดกิ่งอะไรเราต้องเสียเวลาอีกเนาะ เอาละ เกือบได้ที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใช้ กระดาษทรายมาขัดเอานะครับ ก็ค่อยๆขัดนะเดี๋ยวโดนกิ่งเขาหักนะครับ แต่ถ้ามีครีมปากนกแก้วเนี่ยกัดทีเดียวนะขบทีเดียวเขาก็ขาดเลย ไม่ต้องมานั่งตะไบให้เมื่อยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ถ้าต้นไม้ไหนสวยๆผมจะขายแล้วนะครับจะได้เอาเงินมา ซื้อครีมปากนกแก้วนะ <laughs> คุณผู้ชมจะอุดหนุนผมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เอาล่ะคิดว่าได้แล้วนะครับ หน้าไม้เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าไม้จะอยู่ ฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ จะค่อยๆโค้งเอี้ยวมานี่นะครับแล้วกิ่งนี้ก็จะกดลงนิด ผมไม่กดแล้วเพราะว่า เดี๋ยวหักนะครับคิดว่าได้แล้วล่ะกิ่งนี้นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้กิ่งนี้ยาวนะครับ เดี๋ยวผมเข้าลวดให้ดูก่อน โอเคผมจะเข้าลวดบังคับเอาไว้นะครับ บังคับตากิ่งเอาไว้นะ ผมจะพันรอบนี้ก่อนรอบหนึ่ง นะครับ ครับ เดี๋ยวดูก่อน ดูหน้าดูหลังนะครับดูข้างหน้าดูข้างหลังนะครับ ให้ดีนะครับเพราะว่าเราทำเราจะดูเราทำบอนไซแล้วก็ เราจะต้องดูทำให้ดูข้างหน้า ทำให้เห็นข้างหน้าข้างหลังให้ชัดเจนค่ะ ต้นนี้ผมจะทำง่ายๆนะคุณผู้ชม ทำเป็นพุ่มจบง่ายๆนะครับ นี่ บังคับไปแล้วนะครับนี่ บังคับแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะเอา จับปลายขึ้นนะครับ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับ บอนไซทรงเอี้ยวนะครับ จิ๋วๆนะครับ โอเคจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ